โอ้พี่น้องน้าเล็กเจอเห็ดผึ้งหวานแล้ว ปีนี้ได้เก็บเห็ดผึ้งหวานแล้วนี่ ดอกไม่ใหญ่ฮะแต่ว่ามันก็เนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละ อร่อยนะฮะนี่แบบนี้ เนี่ยขาใหญ่ๆอวบๆเนี่ย นี่ เยอะเลยเยอะเลยนี่หลายหลายเนี่ย นะก็ เขาจะประมาณนี้แหละนะก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย เนี่ย นี่แล้วก็ นี่เห็ด นี่ สุดยอดเลยฮะ นี่เห็ดน้ำหมากก็มีเนี่ยนะ นี่ คือเนี่ยลูก กำลังสวยๆเลย อุ้ยเห็นแดงๆหน่อยๆใช่หรือเปล่า ฮันแน่ อย่าคิดว่าจะหลบพ้นนี่ อุ้ยลูกน่ารักจ้ะ มันตัวนี้บางตัวก็ใหญ่แค่นี้แหละนะ นี่ สรุปยอดนะเลยก็ได้แค่นี้แหละนะ ก็ เป็น เห็ดผึ้งและก็เห็ด น้ำหมากอ่ะเดี๋ยวก็ ให้ป้าจ่อยไป นี่ป้าจ่อยมาพอดีเลย นี่ก็ได้เห็ด ผึ้ง หลายดอกอยู่ นี่ ไปหาไปป้าจ่อยไปแล้วน้าเล็ก สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้นะเป็นการเก็บเห็ดผึ้งครั้งแรกนะ สำหรับปีนี้ของน้าเล็ก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ